บาดแน่ โอ้ มาดวงใจแก้ว แนวเทวา โอ้ยโอ้ป้า ลูกพ่อ ดำลงเอ้ยตอนนี้นักจิตเอจนิดบามาแล้วตั้งแต่รุ่นลูกพ่อเอ้ย ดำลงเอ้ยขันแม่นโลกบ่ซอคน ความเก่าเก่าที่เป็นมาลูกพ่อ พ่อคงฟังอกตา กันเมื่อพ้นตาพองเท่า อันพระคุณมันดาเจ้าในโลกาของเอา บ่มีแนวสิเทียมทอลูกพ่อ ลาคำเอ้ยแม่ของเจ้านั่นน้อแต่พัดเอากาพองบ่มีเลยสิดาปล่อยดอกคำสมแต่ละคำหนึ่ง สามีเอ้ยมีแต่เว้าบอกจำแนะนำกองในทางดี เสบุญมีพอดสมน้ำพอดคอยเสียกันได้ให้ มาแล้วไป น้ำตา
เอาให้ก็ให้ซื่อๆจะเศร้ามาใส่ผ้าลูกไปละอีพ่อก็ได้ แม่นเหลียใจคักบ่นั่นตีเดี๋ยวนี้
คิดหอดเมีย
คำคุยตะกี้คือว่าสิหาเอาน้ำมูนี่
เมื่อมีผู้ที่เอาพอดอกลูกเอ้ยเมื่อใดก็มิตรเรากับเรา ลูกเอ้ยกันเอาผัวไม่ผัวกับบ่บาดอกอันนี้มาตายนี่จากกันบัดนี้แม่บัดนี้แม่ ลาคำเอ้ยมาแล้วเฮ้งนนาย อะไรน้ำดอกมี มินตาเมียเอ้ยพอเจ้าเป็นยอดเยงหาที่ไหนก็บ่ได้แล้วปากตายแล้วเกิดไม่มา บอกคือเจ้าดอกนาว ไอ้กะซาโนลือเสียงตาเมียเอ้ย เรื่องใจบุญสนทานเป็นกล่าวหาแต่ตนเจ้า เน่ง คอยนี่เมา บายบาดวงปัญญา บ่แกงสองตามีเออ มีแม่ดีข่อยบ่ยองสมควรเอิ้นข่อยว่ามา เหลือใจ เด้ง โอ้ย เหลือใจ แม่แสงเอ้ย เหลือใจ โอ้ยเหลือใจหยังบัดเตแม่เอ้ย เหลือใจเด้ มองเห็นแพ้นกขึ้นผา แต่ว่าที่เล่าตำไม่ใหญ่เอ้ยที่ต้นคอยที่ได้นง นั่นมันแต่หอยมือแม่เท่ามีอ้อยต่อยแล้วท้อให้ดอกตำ สูงหนึ่งคิดเบิ่งเปียงผ่าสลงเพิ่นโกโกงกันยอมครั้งนี้ที่โตคอยได้นุ่งโซ โอ้ว่าสิ่งเหล่านี้บุญมีแม่เป็นคนทำหนึ่งกรรมไม่อย่างน้อยยายคอยบอกเคยย่อยองหนึ่งเพิ่งสิมังนกกินของคุณความเนื้อที่โตเจ้า ได้ทำได้สร้างก่อสามี สามีเอ้ยให้อภัยก่อนถอน้องอย่าเป่าโกรธอย่าเป่าเกี่ยวอย่าสั่งไข่ผู้บอดีเด้อมีเด้อ กันบอกไปบอกมาก็คิดฮอดเราหลายไม่ใหญ่ ว่ามาแล้วสำนันเลยกลมกราบลูกน้อย ลูกอ่อนนิดมาหาลูกพ่อ มาหา
เอา ครับ
เอ้ย ยับก็มาไกลๆพ่อในล่ะ
ก็ยับไปอยู่เดี๋ยวนี้เพราะเอาจะดึงแห้งไหลผ่าลูกสิรุด
ยับมาอีก ยับมา
เอายับไปอยู่นี่แล้ว
ยับมาไหวพ่อนี่
อ้าวเว้ามันถือได้เพียงเจ้ากระได
ยับมาให้พ่อไหวนะลูกเอ้ย ตาพัดบวชมา แม่เสียงเอ้ยวัดก้อยกับบ่ไปก็ฮักก็คือได้ห้าเดียว ไหวลูกกับบ่ได้ไหวจักเทีย ลูกเอ้ยให้พ่อไหวจักเก้าเทียเนี่ยเด้อ
อาจจะมาสิไหวหลายแต่อีพอ
เพียน้ำ
เทียหน้าเทียหลังน้ำเตีย
กะหาลังเทียตั้งแต่ก่อนพอบ่ได้ไหวเจ้าพ่อก็สิไหวสามเทียย้อนหลังเด้อล่ะเด้อ
ไหวปัจจุบันอีก
ปัจจุบันพ่อก็สิไหวอีกสามเทีย
ไหวทั้งหน้าอีก
ไหวในอนาคตข้างหน้าอีก
สามเทีย
สามเทีย
เอารวมเรามาเป็นเก้าผลได้พ่อบ้านแม่งเขาไหวพระสามเทียหนึ่ง
รวมแล้วเป็น42พอแล้วลูก
เอาก็ที่ว่า42จังสั้น
เอากระงวดนาเนาะ
โอ้
มาแท้ละ42ถือว่าถือกระตาม
เป็นเด้อปฏิน้ำห้อยเจ้าอีปอ
ลาคำเอ้ย ลูกมาเอ้ยตาบิดาสั่งสองทางสว่างดีแล้วเด้อ เจ้า เนี่ย มาเอ้ย
มาหาไปใส่จะสว่าแต่หม้อสละอาหลาย
โอ้ยลิ้นพันพอเริ่มใส่มาเตลูก มันออกหยังกัน
มาหันออกคำว่าหม้อสละอา
เอ้ยมาฉันก็ขอโทษนะลูกเด้อ มาหาเอ้ย เงินพอมียศแสนเก่าเอาเลยเด้อ อยากใส่ใจลูกพ่อ
อีพ่อ เจ้าลอยมีเงินเตเหิงก็ว่ามันเจ้าหยอดลงปากขวดเบิดแล้ว
เอ้ยสารบุงสารตาสารใจเก็บมานั่นฮะนี่ พอกระเสียงใบแล้วมานับเบิ่งมีอยู่แสนเก่าร่วมกับเงินอีแม่เจ้าล้มหายตายจากโลกลา
โอ้เจ้าก็เก็บไว้ให้อยู่ดอกว่าตี บัดนี้เจ้าสิพาลูกเฮ็ดหยัง
คำเอ้ยเงินพอมีอยู่แสนเก่าเอาเลยเด้อ อยากใส่ใจลูกพ่อ มูลมั่งพอทั้งหลายกะแม่นของลูกลามมหาน้อยดอกโพเดียว ลาคำเอ้ยมือเอินเศร้านี่แม่
ครับ
พาพอไปเก็บดอกเดียว แม่เจ้าอีกคนสองกะเนเด้อ
โอ้ยอีพ่ออีแม่เราตายได้ 3-4 ปีกว่ามาแล้วเจ้าสิมาทำบุญเก็บดูกอีกรอบสองจังได
โอ้ยบ่เฮ็ดบ่ได้ดอกลูกเอ้ยตั้งแต่มื้อไปเก็บดูกตะกอนมาทำบุญพอบ่ได้เบิ่งน้ำคน
เจ้าไปใส่ดอกนี่เจ้าคือบ่ได้ไปเก็บดูกอีแม่
ยากน้ำ พ่อใหญ่ไหวแล้วล่ะครับผู้ใหญ่บ้านสุพิษนี่ล่ะพาพ่อกินเหล้าหั่นนะ
ก็เลยบ่ได้ไปเก็บดูกอีแม่ล่ะวะติ
เฒ่าสุพิษว่าบ่ต้องมาเกี่ยวภาษาเมียซื่อๆกินอย่างเดียวพอนะ
โอ้บัดนี้สิเก็บดูกรอบสอง
เก็บดูกรอบสองล่ะ
อีพอมันบ่มีดอกเก็บดูกรอบสองมีแต่เฮ็ดบุญ
เหลือเศษนิดเศษน้อย พ่อก็ลดตนแม่เจ้าน้อล่ะน้อ ลาคำเอ้ยเมื่อเอินเศร้าพาไปเก็บลูกเดียวของแม่อีกคนสองดอกเน่เด้อ มาเอ้ยสร้างธาตุเจดีย์สีทองให้ของงามดอกเด้อ ท้าว
สร้างธาตุจังไดอันเก่าเฮาก็มีอยู่
สร้างธาตุเก่ามันบ่งาม
เจ้าสิไปซื้อไส
พุ่นละไปพุ่นละอุทุมพรพิสัย
ไปซื้ออยู่ตลาดอุทุมพรอันเก่าเดี๋ยวไว้ไสบัดนี่
โอ้ยภาษาธาตุไม่บักหน้าบักหลังเฮ็ดเจาะใส่ดูกไว้ซื่อๆเตะทิ่มเข้าป่าไปเลย
บัดนี้สิเอาอันใหม่ให้เรา
ไปซื้อเด้อล่ะเอาเงินพอเนี่ยไปซื้อ
ครับ
อันละ 35,000 เด้อล่ะเด้อ
ครับ
ลาคำเอ้ย ถ้าเจดีย์สีทอง ให้ของงามดอกเดือเท้าเตะทิ่มไปเลยซาดไม่บ่มีลิงบ่มีลายโพดที่ไรเป็นตานาย ลาคำเอ้ยเครื่องเสพนั้นทั้งหลายเจ้าสิไปว่าจ้างหมอลำดังนางเลือดป่าจ้างมาแม่ พอบอกเขียน
เจ้าเสียวคณะใดอีพอ
อยากรู้จักกะหาเบิ้งนกน้อยเสียงอีสานได้ลูก
เขาคืออยากฟังหมอลำก่อนน้ำสีพอเจ้าลำเป็นบ่
หมอลำก่อนดีลูกหลาน
แม่เอาเจ้าลำจักก่อนนะขอฟังกันอีพ่อเขาจังสิไปจ้างคณะใดม่วน
เอาพอลำมาเป็นดอกลูกหลาคันบ่สั่นกลับไปหาเอาพ่อฟังได้แต่ว่าพระนักเทศนั่นให้หนักจักหน่อยได้ลูก
ถ้าเอาคณะใดละอีพ่อพระนักเทศ
กันบ่ห่วยเลยจะก็ไปถามพ่อผู้ใหญ่สุพิษเด้อ
เพิ่นก็สิว่าคณะนี่แล้ว
นะไหน
อยู่ใน YouTube ช่องฮักอีสานนี่แล้ว
แม่นแล้วว่าตั้งแต่ผู้ใหญ่สุพิษนี่ล่ะ แม่สวัสดิ์ว่าน้ำผิดกันสิตายมื้อนึงก็ได้
ว่าจังได
มาเอาตายมายังซุ่มนี่พะนะ คือบ่มุนอาจารย์สำรองพะนะแม่สวัสดิ์เราจำได้
มันก็คณะเดียวกันนั่นล่ะ ที่เพิ่นเทศน์ปัตตาจลากองขอน้อยขาแม่ไว้หั่นแหม่
เอา ได้ยินข่าวว่าปีหน้าเพิ่นสิเทศน์เรื่องไม่ได้ละล่ะอาจารย์สำรอง
เรื่องใด
สิเทศน์เรื่องก้องเขาใหญ่ขาลูก
จุเอ้ยบ่เทศน์น้ำดอกเด้อก็เทศน์ เอาเรื่องนี้ซะเพียง
ลาคำเอ้ย เมื่อทำบุญเด้อลูกพ่อเด้อ ไปนิมนต์พระมาเทศน์เรื่องคณะใหญ่เสียงดีๆมาฉันลอง เด้อล่ะเด้อ
ครับไปเอาคณะอาจารย์สำรองนี่ล่ะ
บ่ดอก
ฮะ
เทศน์บ่ดี
ตี้เอาคณะ
บ่สมค่าย
ตี้
ไปเอามาหยังจารย์สำรองรับค่ายแพงเถอะลูกเอ้ย
เพิ่นรับมาเท่าไหร่ล่ะอีพ่อ
พ่อบ่
โอ้บ่ฮู้จัก
ต้องถาม ผู้ใหญ่สุพี
โอ้ต้องถามผู้ใหญ่สุพี
ไปพ้นเดิน
ไปใส่เอาซี่เบิ่งกันน่ะ
ไปทางพ้นเดิ
ใส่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 ป๊าดลงหม่องเก่าป่านนกเจ้าลงก้อนบัดนี้
กันว่าสั้นก็ไปพ้นเด้
ไปทางไหน
ไอ้ผู้
เบิ่งแม่แม่ใหญ่แสงลงใส่ระบาดนี่
ลาคำเอ้ย ไปมนต์อาจารย์สำรองเสียงทองเทศจะร้องเด้อ เท้า มาแล้วสาวเพิ่นพาเพิ่นเรื่องบางลูกชายน้อยได้ตุ้ม แม่
เอาอย่าสะดึงแห้งหลายอย่าสะดึงแห้งหลายลูกนั่งอยู่ใกล้ๆนี่นะ
ตกบทเช้าแล้วก็เหงาบัดจิตเห็นแม่เจ้าพ่อก็ให้ลูกเอ้ย
ให้ก็ให้ยะจะดึงฝาลูกไปมันเหียเบิดแล้วนี่
บ่เพราะว่ามันงามไม่พอถามในผ่าหยังลูก
ผ้าจีวร
อันยศทั้งนอกเนี่ยติ
แมน
อันยศทั้งในนี่เด้
ผ้าอังสากับสบง
ผ้าอังสะบ่ได้น้อย
แมน
แต่เป็นหยังคือว่าตัดให้เขาตัดให้สองแขนซะมันมีแขนเดียว
โอ้ยอีพอพระพุทธเจ้าเพิ่นผ้านุ่งจังซี่ผ้าอังสาเขากับเบียงแขนเดียวผู้ใดว่านุ่งสองแขนได้
ใต้แม่นผ้าหยัง
ผ้าสบง
เอาผ้าสบงจะได้มามีขาเดียวคือผ้าตะลง
โอ้ยเพิ่นก็บ่ให้นุ่งเป็นทรงแล้วเนาะ
ให้พ่อขอนี่
เจ้าเสียไปหยัง
มาเสียขี้มู
โอ้ยเจ้าสักหาเบ้าหาว่าละอีพอกอะไร
ลาคำเอ้ยมาแล้วเศร้าเปิ้นผาเรื่องบางบางมาน้อยได้ตุ่มอมได้น้อง งามหลายแท้
งามตัวอยากได้บ่
ต่อจากนี้ไปแม่ลูกแก้วพ่อเอ้ย
ไปใส่
เรื่องเราเรื่องยาพ่อสิพรพ่อสิพรเหล่า40เหล่ากลมเหล่าแบนพ่อสิเศร้ากินได้ลูก
สาธุ
มันของมึนเมาแม่นบ่
แม่นเจ้าสิกินหยังแท่นบัดนี้
ขอไว้อย่างเดียว
แม่นหยัง
เบียร์
นั่นละแห้งคัก ขั้นเศร้าก็เศร้าเบิดสันตัวเนาะมีแนวอีกบ่บัดนี้
กินบ่ได้ติละ
แม่นเจ้าเสี่ยวหยังอีก
เราก็กินบ่ได้
แม่น
เพราะว่าถ้าสิเสี่ยงซุ่นก็กินบ่ได้
แม่น
แม่ของก็กินบ่ได้
เจ้าก็หูจัก
พอเคยกิน เอาจังสิ
เอาจังไหน
ของมึนเมาตัดถิ่มหมดเด้อขอไว้อย่างเดียว
เอาหยัง
พญานาค
นั่นลายแห้งออกข้าวซุมือนี่หูจักบ่
แม่นติแม่
บินบาดบ่ได้เฟียอยู่น้ำห้องน้ำก็ย้อนพญานาคนี่ตัวเจ้าบ่เห็นติ
ลาคำเอ้ยต่อจากนี้พ่อสิให้เจ้าเป็นสักขีพยานพ่อได้เด้อดำลงหน่อยพ่อสิสาบานเหล่าสิเศร้าเกณฑ์เมื่อทุกอย่าง
สาธุสาบานว่าจังไหนอีพ่อสาบานว่าจังไหน
สาธุเด้อดำลงเอ้ย
ครับ
ขั้นพอเริ่มอีกบาทนี้ให้พ่อนั้นสุขขี
เฮ้ยว่าไม่แน่เถาะ
ก็ว่าถือปานนั่นตัว
ขั้นพอเดิมบัดนี้แหกขาเบี้ยวตาเล
บางชันติ
แมนแหกขาเปะขางอก็ว่าไปแต่ตัวเนาะ
ลาดำลงเอ้ยขั้นพอเดิมอีกบาทนี้ให้พ่อ
ปากเบี้ยว
ปากเบี้ยว
ขาเป๋
ขาเป๋ตาเล
มันสิเป็นตะเบิงบ่ล่ะ
โอ้ย ไอ้ละสิเบิ้งเจ้าหันแม่ห้างแม่หมายบ้านโน้นแดงเนี่ยบ่เบิ้งดอกก็เป็นปานนั้นเนาะแม่
อีพ่อ เจ้าคือสภาพเบิ่งเอาคันเป็นคือพระเจ้าว่าหันน่ะ
เอาจังซี่สลามันจังขลัง
เอาจังไหน
ข้านพอเริ่มเอกบาดนิ่งขอให้พอตายโหงดอกแน่เด้
เอ อจังสันได้ไหมเนาะ
อ โลกมาดำลงเป็นสักขีพยานป้าแน่เด้อคำก่อน
เอาสิเป็นสักขีพยานให้
อ่อนซ้อนเด้อนอเท่าบนนี้เอ้ยสองเงาตั้งมาได้พาคาง เท่ามีเอ้ยขันแม่เจ้าโยยังกะสิได้บวชลูกน้อยเสมอหน้าเราพำกันบาเดนอ โยมแม่โยมพ่อ โอ้ยเอาละเนาะสำนีผู้ฟังเรื่องให้สมบังละแม่เอ้ย เทศมือนี้ผู้ดีตายนาลายยังกกกระบวนสมควรแล้ว
เอาเตรียมพระเว้นเด้อ
แก้วเรือไพ่รบจนถึงมองพอของมา จนนอดฟัง
เตรียมพระเว้นเด้อเตรียมพระเว้น
แม่ แม่ สิกุยบังดอกพักเรื่องเสียงแหล่เทศนาลานสำรองนี่ละนารับ บทบาทนี่กะเอ็ดเมื่อยลารับหน้าที่ต่อคำแสน น้อแม่น้อสิโดแค้นกันโดสมแล้วแต่โยมที่ฟังได้ จันสำรองสมบทให้ เอาอกใจน้อ ญาติโยม แสง โอ้ยแม่แสงเอ้ยแม่มอนเอ้ยเทศมือนี่ให้ถือว่าเป็นการแสดงเด้อแม่เด้อ ให้ถือว่าเป็นการแสดงขออภัยโลดต่อหน้าอย่าติงขาดาสนองเด้อแม่เด้อ เทศมือนี้ก็ฝากโยมพี่น้องพ่อและแม่ผู้มาฟัง เสียดหยังทำหยังอย่าเสียขา แต่ขัดกันละวางผัวรอกเมียคำ ผู้หนึ่งทำนกดีแล้ว ให้เห็นดีน้ำกันทุกสิ่งเด้อแม่เด้ออย่าสิคือในท่านจริงที่พวกจันได้เทศมือนี่ที่เป็นแป้ว ดอกแหละแม่ มาเมื่อนี้ก่อนที่จบตลอดแจ้งในตำแหน่งตาคำแสนจานสำรองเป็นตัวแทนผู้น่าลายกันในเรื่องแม่ยายเอ้ยเกิดมาดีเอาหาย แต่ก็หากเสียดายแต่เสียงนั้นสิบ่มวนเด้อแม่เด้อสิ่งใดมันสมควรก็มอบให้แก่เจ้ากะยอมเท่าผู้นั่งฟัง บ่ได้เพชรพาพังเจ้าหัวโลกเจ้าหัวลานสินำไปป่ารบกันแต่งเติมกันเสริมใบเองเมื่อนี้ สมควรแล้วแนวใดดีก็ได้ว่าอีแม่เอ้ยเทศนาเรื่องผู้ดีตายหน้าไล่ยังกระจบลงนอเรียบร้อย พระวานคอย นิ่ง เสีย ไว้ ลงแล้วลันนา ศาสถานโย
สาธุ